สวัสดีครับท่านผู้ชม แต่ไม่ชมสวัสดีครับ
เออ
ไทยกลางไทยบ้าน
อีกแล้ว
อย่าห้ามพี่ไอ้น้องเลือดพี่มันร้อน ไอ้น้องใจเย็น ไอ้ตี้หลังเราไปลงไหนวะ โอ้ยใจไม่เด็ดเลย
โอ้โห ตีเดิม ตีเดิมเลยเจอ ไปแล้ว โอ้ยลมนี่แก้แค้นคืนว่ะ ระวังนะ มันตั้งฮิวตัวเองไว้อะ มาคนเดียวด้วย ใจไม่หานกล้า ตั้งฮิวก็เข้าไปยิงมันไอ้เหี้ย เลือดกูลดแต่เลือดมันไม่ลด
กูไม่กล้าเข้าไปยิงไอ้ตัวนั้นน่ะที่มันตั้งโล่ที่ระเบียงอ่ะ กูเสียวเสียว
ผง ไงท้อง
เนี่ยกูเสียวไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นไอ้ผงๆอ่ะ ยิงใครวะเพื่อน SINS แล้วไงอะ ไม่ดอยนี่แม่งมีเสียงแล้ววะ แม่ GM กวนส้นตีน
เยอะ ไอ้เหี้ย วิ่งไปทางเดียวกูเลย ขอปืนสักกระบอกสิ อ้าวมีนี่หว่ามี โอ้ยมี แค่นี้ก็เหลือเฟือ โคตรพ่อโคตรแม่คูณสี่ มีเยอะไปไหนเนี่ย เออ
มีสโคป6เอาเปล่า
อืม
เออ รถใครวะ
โอ้โหรถ
เรียบร้อยโพแดงกูล่วงแน่ล่วงแน่
ล่วงอะไร
อืมเป็น
เขาอยู่กันทั้งตี้ไอ้สัตว์
ลูกพี่ ลูกพี่มาแล้ว
มันวิ่งหนีไปตัวนึงอะไปไหนแล้ววะ
Sentinel ไม่เจอเว้ย เอ๊ Sentinel เอ้ย
นัดตามมาทีดิจะไปชนแล้ว
แป๊บนึง
จะขับไล่ชนแล้ว นายอยู่บูมอ่ะ เนี่ยด้านหน้า
อืม
มีด้านหลังขับตามมา เฮ้ย
อู้เยอะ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  โอ้โห อื้อเลย
หล่นหนึ่งนัด ยิงคอทุบนาทีที่นัดระวังรถพัง
โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย22ขาวฆ่าไป10ไม่ธรรมดา
เอาอะไรบ้างเนี่ย
เอา แม็กเลเฟิล
มันขอร้องมันโอเคได้
กูไม่มีเหี้ยอะไรเลย ก็ไอ้ฟ้าบอกให้มาเลยเอากูก็มา
เอาตัด อันนี้นี่ว่ะไม่มีที่ชุบแล้วขอโทษครับ
มาอีกแล้วฟ้าขวา นั่นแหละข้างบน
มีข่าวดีกับข่าวร้ายจะบอกอ่ะ
เอาขอดีกัน
ข่าวดีคือคอกูมี500
ขออะไร
กระสุนกลเล็กกูเหลืออยู่100 เดียว
ยอดเลยฮะบนสุด
ลงไปดู
โอเค
เฮ้ย
มันไม่ตายวะ
สองนัดเข้าอก
ฮัลโหลกลเล็กกระสุน
ตรงซ้ายเนี่ยน่าจะมี
ตัวบนยอดยังไม่ตายเลย
เพื่อนยิงเข้าอกไปสองนัดไม่ตายเหรอวะ
อืม แม่
มีคอสไนอะเอาปะ
เอามาฝากหน่อยก็พอดีครับ
โอเคครับลงมา รถผ่านไปคัน
รถผ่านไปคัน เฮ้ยด้านหลังผมมีรถมาปะ
โอ้มาข้างหลังแล้วมาข้างหลังแล้วนั่นแหละ
อ๋อคอสไนได้แล้วนะครับ
ศพ โอเคครับ มีคุณแปดยังฮะ
ผมใช้คูณ6ครับ
อ๋อมีแล้วเนาะ
เนี่ยครับเนี่ย คูณ 8คูณ8มันเวลามันซูมมันช้า
ทิ้งให้หมด อ๋อ
บูมหนึ่งมีเอ้ยบูมสามมีคน ผู้ชายเสื้อดำ
ตรงตีนนะครับ ตรงเนี้ยตัวหนึ่ง
前方に敵発見。
หลังบ้านมีตัวหนึ่งด้วยนะ
อ่ะฮะ
もたもたしないで。早く乗りなさい。
อ๋อ แมวไม่ขึ้น
มีผู้ชายเสื้อดำกำลังล่อนลงกลางลาเวนเดอร์อยู่นะ
อ้าวบอท บอทอีกแล้ว
กว่ากูจะถึงพอแล้วมั้ง
น้ำมันนะ
กูจะไปถึงไหมเนี่ย ได้ถึงศรัทธา พลังศรัทธาคือสิ่งดี
ผม
ได้มาเท่ากัน
หินเหล็กไฟ
เออเราเน้นรถไหลเว้ย ไหล ปล่อยให้ไหลไป ด้านในมีคออยู่นะ คอไรเฟิล ไอ้ไทก้ากับไอ้ซินมันไปไหนแล้ววะ
ไทก้าตายแล้วครับ
อ้าว ไอ้ซินนะ
ผมเห็นไทก้าตายตรงบูมซินนี่ไม่เห็น อ่าอ่าอ่ามีแกล้งกันเองละ จะเอาอะไรเหรอ
ประท้วงอะไรเปล่า หืม
อยู่ไหนใต้สะพานกันเหรอ
นู่น airdrop
อ๋อเห็นละ อืมเอาออฟเลย
เฮ้ยไม่ตายเว้ย โดนไป2 นัดแล้ว ตัวแดงเถือก น่าจะหยิบได้หมวก3พอดีแล้วมั้ง วงสุดท้ายผมไม่อยากนั่งรถแล้ว กลัวโดนยิงรถระเบิดแตก เผื่อแม่งมีฟอลลิ่งขึ้นมา เซอร์ไพรส์ ผมเคยถือฟอลลิ่งแล้วใส่คอไว้ไง
นี่มันประสบการณ์ตรงทำเองโดนเอง
ใช่ ประสบการณ์ตรงโดนมาเองกับมือ
นี่ไงข้างหน้าเลย ไม่ใช่ อืม
อีกคนนึงน่าจะบอทแล้วแหละ
นั่นไงบอท
เออ